นาวาร่า NP300 วันนี้จัดให้ปี 16 นะคะ ลูกค้าสีดุดำนะคะคันนี้นะเป็นกระบะนาวาร่ากระบะคันแก่งนะลูกค้านะ ราคาสดอยู่มา 350,000 กว่าๆนะลูกค้าประมาณนะคะแล้วก็ส่วนลดพิเศษ 15,000 บาทงวดอยู่ประมาณ 6,500 นะลูกค้านะ ทักสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคันนี้ตาไฟใสๆนะลูกค้านะ ห้องเครื่องนี่คือแบบว่าแน่นแน่นๆนิ่งๆเลยนะคะ แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคันนี้นะคะ ตัวสูงนะลูกค้าแม็กเท่ๆเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่150,000นะลูกค้าแผ่นเพจอยู่ระบบไฟฟ้านะคะ ฟังก์ชันวิทยุ body รถสวยๆ ไอเย็นเจี๊ยบเลยนะคะคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะลูกค้า ข้างหลังก็สภาพเดิมๆนะคะ นี่ แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะ ใครสนใจนะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านได้ค่ะ